สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ บังเอิญนะคะ เอฟ ซี วันนี้ขอพูดนิดนึงนะคะ กับอีรูโบ ทีนี้เหมือนเป็นคนโรคจิตนะ มันเป็นคนเหมือนแบบ เป็นคนประสาทอะ เห็นลุงช่างเนี่ยออกข่าว เห็นป้าแตนออกข่าว ไปเรียกเขาอีกงอีแก่ ไปเรียกเขา โอ้ยไปดูหนังหน้าตัวเองเลยเนาะ หนังหน้าตัวเองที่แบบ ดูไม่ได้อะ เอฟ ซี หาว่าลุงช่างแกล้งร้องห่มร้องไห้ มันไส้อย่างนั้นอย่างนี้ มึงไปดูโคตรเง่าของมึงก่อน ไปว่าคนอื่นเขาอะ เออ คนเรานุ้ย สิ่งที่ลุงช่างเนี่ยเขาพูดเนี่ย มันเป็นความจริง เรื่องจริงทุกอย่าง นะ บอกไม่เสียสักบาทนึง ทำไมเสียล่ะ ทำไมเสีย กูถามก่อน ฮะ มึงได้อยู่ในเหตุการณ์ไหม ตอนที่เขาออกมาน่ะ เอฟ ซี น่ะ เขาโอนเข้ามูลนิธิอ่ะ ไอ้สัตว์ ปากดี ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับคนอื่นเขา มึงยังไม่ได้มาอยู่กับพวกกู มึงจะรู้อะไรวะ อีรูโบ ปากนี่แพรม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 ไปเลี้ยงหมานู่น นะ แล้วนู่นไปพานนะ นั่งด่าลุงช่าง นั่งด่าป้าแปลงผัก ไม่พอนะ เอฟ ซี เห็นเขาออกรายการ เห็น เห็นเขาออกข่าว โอ้โห ดิ้นแตดสั่นเลย นู่นไปดูแล ดูแลแม่มึง แม่มึงอะไปช่วยแม่มึงให้ได้ก่อน ไม่มีใครเขาซ้ำเติมกันหรอก มันทำตัวมันเอง อันนั้นน่ะ ทำตัวเอง ออกมาเนี่ย โอ้โห แม่มึงน่ะ ออกมาโชว์นู่นโชว์นี่อ่ะ ผลกรรมที่ทำกับเขาไว้อ่ะ คิดว่าเป็นกรรมเวรกรรมแล้วกัน นะอีลูโบ อีกหน่อยปากมึงอ่ะจะเน่า เพราะปากมึงเสีย นะ นู่นพานไปด่า ไอ้เมียของพี่นาที ว่าเมียพี่นาทีไปเมืองนอก นะ ไปหาผัวฝรั่ง สันดานมันน่าจะนู่นนะ ให้เขาไปแจ้งความเลย อีเหี้ยเนี่ย มันร้ายจริงๆนะ นั่งด่ามีอยู่ตัวเดียวมั้งนั่งแพร่ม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  ไม่ทำมาหาแดกอะไรหรอก นั่งแพร่มมานั่งด่าลุงช่างกับป้าแปลงผัก พอเห็นเขาออกข่าวมาปุ๊บ อือหือ แล้วเป็นไงคนที่เขาออกมาจาก แม่มึงอ่ะ เขาออกมาจากแม่มึงอะเพราะสันดานเขาเอง มันไม่มีใครไปทำเขาเลย สันดานเขาล้วนๆ คนเราอ่ะสันดานไม่ดีเห็นแก่ตัว ไปว่าคนโน้นคนนี้อ่ะ แต่ตัวเองเห็นแก่ตัวไม่มีใครเขาอยู่ด้วยหรอก กูจะบอกให้ นะ จะให้เขาออกมาปกป้อง จะให้เขาออกมานู่นนี่นั่นไม่มีหรอก ทำสันดานตัวเองให้ดีก่อน แล้วพวกมึงอะนะอีรูโบ มึงทำสันดานปากมึงให้ดีก่อน ก่อนที่มึงจะไปด่าลุงช่างกับป้าแปลงผักอะ เขาไม่ได้ไปขี้ ขี้บนหัวมึง แล้วเขาก็ไม่ได้ไปอะไรกับมึง ไม่ไปด่าอะไรเขา เขาออกข่าวแค่นี้มึงดิ้นจนแต๊ดสั่น นู่นน่ะมึงไปปกป้องแม่มึงนู่น นะ แม่มึงอะโดนไปตั้งไหนคดีแล้วน่ะ ไปช่วยเขานู่น ไม่ใช่มานั่ง มึงยิ่งด่าเขาน่ะ กรรมมันยิ่งไปตกที่แม่มึงอะ กูจะบอกให้ อีลูโบ อีเวน นะและเรื่องเมียของพี่นาทีนะไม่เกี่ยวกับมึงเหรอเขาไปขี้บนหัวเขาไปหาผัวแล้วดูตัวเองก่อนตัวมึงก็ไปหาผัวต่างประเทศไม่ใช่เหรอไปเลี้ยงหมาอยู่น่ะ เอออีนี่ ไปนั่งด่าเขาก่อนเงียบๆเนี่ยพี่นาทีแจ้งได้นะมึงไปว่าเขาเนี่ยไปว่าเมียเขานะจะบอกให้ เมียเขาพาลูกพาเต้าไปเที่ยวไปเยี่ยมญาติต่างประเทศไปหาว่าไปหาผัวต่างประเทศไปหาผัวฝรั่ง โอ้โหอีนี่มันระยำตำบอลจริงๆเลย นะพานไปหาเมียเขานู่น เมียเขาไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรด้วยเลย ลูกเต้าเขาไม่ได้มาเกี่ยวเลยเมียเขาไม่ได้มาเกี่ยวเลย เออมันไปหนักหัวมึงหรอกนะ หนักกับเขาทุกเรื่อง นู่นอีแม่มึงอะไปดูแลนู่น นะ โอ้โหอีนี่มันระยำค่ะ เอฟ ซี นะด่าลุงช่างพานไป นู่นพานไปหาเมียพี่นาทีนู่นหาว่าไปที่บินไปต่างประเทศไปหาผัวต่างประเทศอีเหี้ยมันระยำตำบอน <laughs> ไม่เคยเห็นนะอีนี่ไม่จบไม่สิ้นนะเหลืออยู่ตัวเดียวแฟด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 อยู่เนี่ย นะแม่มันติดคดีอยู่นั่นน่ะมันไม่ไปช่วยล่ะ มานั่งเห่าฮอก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 เป็นหมาเลย อ๋อถึงว่าเลี้ยงหมามันก็เลยเป็นหมาแต่หมามันมีบุญคุณนะหมานี่มันรู้จักเจ้าของนะแต่คนอย่างมึงอ่ะมันหมาที่แบบเลี้ยงไม่เชื่อง จะบอกให้อีรูโบ อีเวนนั่งด่าเขาเงียบๆพอเขาด่ากลับเขาสวนกลับปุ๊บอีนี่แต๊ดสั่นเลย เออระวังนะ เออมาด่ากูกูก็ด่ากลับกูไม่สนหรอกมึงเริ่มก่อนมาใช่ไหมมึงเริ่มก่อนอีเวน นะปากนี่อยู่ดีไม่ดีนะไปนั่งด่า ไอ้พลอย่างนั้นไอ้พลอย่างนี้ มึงนั่งบีบน้ำตานู่นนี่นั่นบีบน้ำตาหนักหัวพองเหรอ หัวพองมึงเหรอ สัตว์ เออคนเขารู้สึกไงก็จริงปะล่ะ ไอ้ธนวยเนี่ยมันไปว่าเขาอะ เทเขาเสร็จก็ไปว่าเขาอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นกรรมไงกรรมตามทุกคนเนี่ยที่ไปด่าลุงช่างอะเหลือมึงอีกตัวหนึ่งอีรูโบระวังกรรมไปเกิดที่ปากมึงไง สันดานหมา งึดหลายดูแลครอบครัวมึงดูแลหมาไปนู่นไม่ต้องมาเสือกเรื่องของเขาเขาจะออกข่าวเขาจะร้องไห้ แล้วก็ไม่ได้เป็นหนักหรอกหัวมึงหรอก คนเรานะเว้ย เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดไปแล้วมันย้อนเข้าไปหาตัวไอ้คนที่ไปนั่งต่อว่าเขาอะนะว่าไปเรียนเนแล้วเนรคุณน่ะใครกันแน่ที่เนรคุณน่ะมึงไปหัดแหกหูแหกขีดูข่าวด้วย อีเวน นะและเรื่องเมียของพี่นาทีน่ะเขาไปหาญาติพี่น้องไม่ได้ไปหาผัวเว้ยเอออีนี่ อีสันดาน